กันที่เรื่องของบริษัทไร่ส้มกันบ้างนะครับ
ค่ะ
อธิบดีอัยการครับก็ยืนยันครับจะพิจารณาสำนวนคดีของบริษัทไร่ส้มจำกัด เรื่องฉ้อโกง และก็ปลอมแปลงเอกสารด้วยความเป็นธรรมนะครับ พร้อมจะพิจารณาด้วยครับว่าเป็นการฟ้องซ้ำหรือไม่ ภายหลังคณะทำงานอัยการเพื่อพิจารณาสำนวนคดีร่วมกันฉ้อโกง และร่วมกันปลอม และใช้เอกสารปลอมนะครับทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย และทำลายเอกสารของผู้อื่น โดยบริษัทไร่ส้มจำกัด และนายสรยุทธสุทัศนจินดา อดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะครับ และเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทไร่ส้มจำกัดพร้อมพวกรวม 6 คน ที่พนักงานสอบสวนนครบาลห้วยขวาง ต้องพิจารณาในข้อกฎหมายนะครับว่าเป็นการพิจารณาคดีและฟ้องซ้ำหรือไม่ ตามที่ผู้ต้องหายื่นคำร้องขอความเป็นธรรม ซึ่งจากการประชุมในการวางหลักเกณฑ์ เมื่อช่วงบ่ายวานนี้ครับนายปรเมศวร์อินทรชุมนุม รองอธิบดีอัยการนะครับสำนักคดีอาญาระบุครับว่า จากการประชุมของทางคณะทำงานนั้นได้พิจารณาข้อเท็จจริง และจำเป็นต้องสอบสวนเพิ่มเติมในบางประเด็น โดยเฉพาะเรื่องของการขาดอายุความที่มีพยานหลักฐานและเอกสารบางส่วน จะหมดอายุความในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ดังนั้นครับทางคณะทำงานจำเป็นต้องเร่งพิจารณาคดีให้ทันก่อนคดีจะหมดอายุความครับ และก็คาดว่าจะสามารถมีคำสั่งว่าจะฟ้องหรือไม่ในวันที่ 2 มิถุนายนนี้ แต่จากการพิจารณาเบื้องต้นนะครับ ก็คาดว่าสำนวนที่พนักงานสอบสวนส่งมานั้น จะเป็นคนละประเด็นที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เคยฟ้องไปแล้วนั่นเอง
อ๋อ นั่นก็คือไม่ซ้ำซ้อนแน่นอน
ไม่น่าจะซ้ำนะครับ
นะฮะ
ขณะที่นายณัฐจักรปัทมสิงห์นะครับณอยุธยาอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญายืนยันครับว่า ในการสั่งคดีไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบใด การสั่งสำนวนของอัยการนั้นจะอยู่บนพยานหลักฐานที่ปรากฏอย่างชัดเจน และสามารถตรวจสอบการทำงานได้ตลอดเวลาครับ